สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันจันทร์ที่ เก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องจับตาดูเวทีประชุมซัมมิตของ BRICS ที่ทางรัสเซียจะเป็นเจ้าภาพจัดในเดือน ตุลาคมที่จะถึงนี้ว่าจะมีการประกาศในเรื่องของเงินสกุลร่วมหรือไม่หรือว่า BRICS Common Currency แต่ว่าจะไม่ใช้คำว่า Common Currency นะครับ แต่จะใช้ศัพท์คำว่า Common Unit of Account หรือเรียกสั้นๆว่า Unit นะครับ หรือว่าหน่วยเงิน หน่วยหนึ่ง ซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายๆกันกับ เป็นเงินสกุลร่วม ของทางด้าน BRICS ทั้งนี้นายอังเดร มิคายลิชินนะครับ หัวหน้า คณะทำงานด้านบริการทางด้านการเงินของสภาธุรกิจ BRICS เป็นผู้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้า ของ Common Unit of Account นะครับ ว่า ทาง BRICS เองกำลังพัฒนาเครื่องมือต่างๆมากมายเพื่อสร้างระบบการเงินระหว่างประเทศที่ครอบคลุม โดย เครื่องมือทางด้านการเงินบางส่วนนี้อาจจะสามารถเปิดตัวในฤดูใบไม้ร่วงนี้ ในเวทีประชุมสุดยอด BRICS Summit ที่เมือง คาซานนะครับ ที่ทางรัสเซียเป็นเจ้าภาพ ใน จำนวน เครื่องไม้เครื่องมือครับทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินในรูปหน่วยบัญชีร่วม ยูนิต แพลตฟอร์มสำหรับการชำระเงินระหว่างประเทศด้วยสกุลเงินดิจิทัลของ BRICS หรือ BRICS Bridge ระบบชำระเงินศูนย์ Clearing ระบบประกันภัยรวมทั้งเรื่องของการจัด บริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือหรือว่า Credit Rating Agencies ขึ้นมา จะเห็นได้ว่ากลุ่ม BRICS เองพยายามสร้างระเบียบ การเงิน โลกใหม่เป็นของตัวเองที่ แยกออกจากระเบียบโลกปัจจุบัน เนื่องจากว่าไม่ต้องการที่จะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดอลลาร์ หรือว่าไม่ต้องการที่อยู่ภายใต้อิทธิพล ของ นิวยอร์ก หรือว่าลอนดอนนะครับในเรื่องของทางด้านการเงิน เพราะว่าที่ผ่านมาทางชาติตะวันตกนะครับ ใช้เรื่องของระบบการเงิน ใช้เรื่องของดอลลาร์เป็นอาวุธนะครับในการ sanction หรือว่าในการทำลายประเทศต่างๆทั้งหลายที่ไม่ได้ดำเนินนโยบายการต่างประเทศ หรือว่าความมั่นคงที่สอดคล้อง กับผลประโยชน์ของทางด้าน วอชิงตันดีซีหรือว่ากับทางด้านกลุ่ม จี เจ็ด แม้ว่ามีหลายคนนะครับบอกว่าเรื่องของ BRICS Common Currency หรือว่าเงินสกุลร่วม BRICS นะครับซึ่งจริงๆแล้วจะอยู่ในรูปของ Unit of Account หรือว่าบัญชีมากกว่า เงินที่เราสามารถที่จะแตะต้องได้แต่ว่าอย่างน้อยนะครับการศึกษาก็มีความคืบหน้าไปมาก หน้าตาของ BRICS อ่า Common Unit of Account ที่นี้นะครับจะคล้ายๆกันกับ เงินในรูปบัญชีของทางด้านกองทุนการเงินระหว่างประเทศ กองทุนการเงินระหว่างประเทศมีเงิน SDR นะครับเรียกว่า Special Drawing Rights ซึ่งทาง กองทุนการเงินระหว่างประเทศขึ้นมาสร้างขึ้นมา ผ่านตะกร้าเงินในตะกร้าเงินนั้นมีเงินสกุลดอลลาร์เงินยูโรเงินปอนด์เงินเยนรวมทั้งเงินหยวนอยู่ด้วยนะครับนี่คือตะกร้าเงินของ ไอ เอ็ม เอฟ และ จากตะกร้าเงินนี้ก็สร้างเงินในรูปของบัญชีขึ้นมาก็คือ SDR Special Drawing Rights ซึ่งสามารถนำไปปล่อยกู้ให้กับประเทศที่ประสบกับปัญหา ต้มยำกุ้งหรือว่าเงินไหลออกค่าเงินตกต่ำนะครับไม่มีทุนสำรองระหว่างประเทศเพียงพอที่จะหนุนค่าเงินของตัวเองเหมือนกับที่ประเทศไทยประสบในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบ ช่วงนั้นนะครับประเทศไทยไม่มีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศเหลือนะครับเนื่องจากว่าเกิดวิกฤตการณ์ทางด้านการเงินดอลลาร์ไหลออกนะครับทางธนาคารประเทศไทย ต้องใช้ ดอลลาร์อยู่ใน reserve ไปขายนะครับเพื่อจะปกป้องเงินบาท ทำไปทำมานะครับเงินทุนสำรองระหว่างประเทศไม่เหลือนะครับก็เลยสร้างความตกตกใจนะครับให้กับ นักลงทุนที่ถือครองเงินบาทอยู่มีการขายเงินบาทอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งค่าเงินบาท ตกต่ำอย่างมากทำให้ทางธนาคารประเทศไทยนะครับจำเป็นที่จะต้องลอยตัวค่าเงินบาทและหลังจากนั้นต้องไปขอกู้ยืมเงินจากทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศเพื่อที่จะมาหนุนเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ ของเรา ทาง ไอ เอ็ม เอฟ ก็ปล่อยกู้ให้เราในรูปของ SDR นะครับแต่หลังจากที่เราได้ SDR แล้วเราก็เปลี่ยนไปนะครับเป็นดอลลาร์และเอาดอลลาร์นั้นมาใช้นะครับในการ ซื้อสินค้านำเข้าสินค้าหรือว่าเอาไว้พยุงค่าเงินบาท นั่นคือหน้าที่ของตัว SDR ซึ่งถ้าหากว่า BRICS เองต้องการที่จะสร้างเงินสกุลร่วมคล้ายๆกันกับ SDR ก็คงจะต้องมีการอาจจะต้องมีการสร้างสถาบันการเงินใหม่คล้ายๆกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่าอาจจะใช้ New Development Bank หรือธนาคาร เพื่อการพัฒนาใหม่ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ BRICS ตอนนี้มีการตั้ง New Development Bank ขึ้นมามีสำนักงานใหญ่ที่ มหานครเซี่ยงไฮ้ ที่ทำหน้าที่ปล่อยกู้ในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆทั้งหลายให้กับกลุ่มประเทศ BRICS หรือว่ากับประเทศที่กำลัง พัฒนา ซึ่ง ตัว New Development Bank ทำหน้าที่คล้ายๆกับ World Bank หรือว่าธนาคารโลกนะครับที่ปล่อยกู้ให้กับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเพื่อการพัฒนาแต่ว่าถ้าหากว่าจะต้องมีสถาบันการเงินที่จะดูแลเรื่องของทางด้านการเงิน อัตราแลกเปลี่ยนหรือว่าเรื่อง ระบบชำระเงินอาจจะต้องตั้งสถาบันการเงินใหม่ขึ้นมาที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับ ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่าจะตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมาใน New Development Bank อันนี้ก็ต้องดูดูนะครับพัฒนาการของ BRICS ต่อไป ว่าจะเอายังไง กันแน่ ด้วยนี้เองนะครับเงินในรูปหน่วยบัญชีร่วมนะครับ ของทางด้าน BRICS เองจะคล้ายๆกันกับ SDR ของทาง กองทุนการเงินระหว่างประเทศแต่ว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ว่าทาง BRICS เองจะสร้างตะกร้าเงินขึ้นมาเพื่อจะหนุนตัวเงินในรูปหน่วยบัญชีร่วมนี้หรือว่ายูนิตนะครับ โดยจะมีทองคำหนุนหลัง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเงินของประเทศสมาชิก BRICS นะครับนี่คือตะกร้าเงิน ของ ทางด้าน BRICS นะครับที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างเงินสกุลร่วมเพราะฉะนั้นเองถ้าหากว่าเป็นเช่นนี้นะครับบทบาทของทองคำต่อไป จะมีบทบาทค่อนข้างที่สูงนะครับในเรื่องของระบบการเงินโลกเพราะว่าทาง BRICS เองตามแผนการจะเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาหนุนเงินสกุลร่วม ส่วนอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินสกุล ประจำชาติของแต่ละประเทศ ประเด็นต่อไปก็คือว่าในขณะที่ BRICS เองพยายามที่จะใช้เงินสกุลประจำชาติในการค้าขายกัน เพราะว่าไม่ต้องการให้ใช้ดอลลาร์เป็นสื่อกลางนะครับ ต่อไป เงินสกุลประจำชาติที่ใช้กันนั้นนะครับความน่าเชื่อถือจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าไม่เอาทองคำหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์มาหนุนหลังหรือว่าในกรณีที่ ประเทศอย่างรัสเซียเองนะครับที่ขายน้ำมันให้กับ อินเดียแล้วได้รูปีมาสมมติว่าได้รูปีมาจำนวนมากมายหลายหมื่นล้านนะครับหรือว่าหลายแสนล้าน แล้วจะ เอาไปทำอะไรหรือว่าจะมีประโยชน์อะไรเนื่องจากว่าทางรัสเซียเองก็คงไม่มีสินค้าอะไรจากอินเดียที่จะต้องการนำเข้าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่อง settlements นะครับก็คือเรื่องของการ ทำ clearing หรือว่าทำ settlement ซึ่งทางรัสเซียเองก็คงต้องการ คงไม่ต้องการถือเงินรูปีมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเองถ้าหากว่าอินเดียเองมี ตัว สัดส่วนของ Unit นะครับหรือว่ามีการถือครอง unit นี้อาจจะ settle กันด้วยเงินสกุลร่วมก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเงินสกุลร่วมต่อไปประเทศ ในกลุ่ม BRICS สามารถจะถือครอง เป็น reserve ของตัวเองนะครับแทนดอลลาร์ ซึ่ง ต่อไปจะสามารถใช้นะครับทองคำเป็น reserve ใช้ สินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆเป็น reserve หรือว่าใช้เงินสกุลร่วมเป็น reserve ก็ได้ settlement กัน settlement เป็นทองคำหรือว่า settlement กัน ในรูปของตัว reserve BRICS นะครับ common currency หรือว่าตัว หน่วยที่เป็นบัญชีร่วมอันนี้ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการศึกษานะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าทางผู้นำของกลุ่มประเทศ BRICS จะมีการตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรทางเทคนิคนะครับมีการ work out กันไปค่อนข้างที่จะมากแล้วแต่ว่าการตัดสินใจที่จะสร้างเงินสกุลร่วมกันมาเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องแมกโครเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลง สถาปัตยกรรมทางด้านการเงินของโลกเลยทีเดียวและก็เวลาจะ implement กันนะครับหรือเวลาเวลาจะนำมาปฏิบัติหรือว่าใช้จริงเนี่ย อาจจะมีอุปสรรคหรือว่าปัญหาต่างๆทั้งหลายมากมายซึ่งเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับ political will นะครับหรือว่าเจตจำนงทางด้านการเมืองของผู้นำของ BRICS ว่าจะเดินหน้าสร้างเงินสกุลร่วม ซึ่งจะเป็นเงิน reserve สำหรับอนาคตเพื่อที่จะ มาแทน ดอลลาร์หรือว่ามาแข่งกันกับยูโรหรือไม่อันนี้เราต้องจับตาดูเวทีประชุม BRICS Summit ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันนะครับ รวมทั้ง ข่าวทางช่องทางของ IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ